Push your care, push your burdens aside, erase everything inside and leave just one thing on your mind.
เออสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมนาย Foreign Gamer Channel แล้วก็อยู่กับเกม Warrior ohrohi นะครับอืมเกมนี้ก็นึกยุคเก่าหน่อยประมาณ Play วัน Play ทู นะครับ ไม่ต้องเออผมไม่ได้เล่นจอย ผมเล่นคีย์บอร์ดอืมโอเคครับมาเริ่มกันที่ Story Mode แล้วก็มาที่เมืองนี้ครับ ไม่ถึงกับเมืองผมก็ผ่านนะ โอเคครับมาเล่น Normal กันเลยเพราะผมเองก็เพิ่งหัดเล่นแต่ไปเก็บเวลซะใน free mode ก็
You wouldn't mind explaining what we have planned, now would you?
ตัวนี้เถื่อน สุด ที่ผม เล่นมานะ โอเคครับ มาถึงเราไม่ต้องทำอะไรมากครับ กดเครื่องหมาย
Our forces will divide into two parties.
ตกใจเอ้ยสงสัยก็คือ question mark ดีๆนี่เอง แล้วก็กด M ขึ้นมา M กระโดดได้นะครับ กด I ย่อ
The main force will move west from the river,
ขึ้นอย่างนี้
taking out any enemies in its path.
เราให้เราอย่าช้าๆอย่าครับ เรา วิ่งไปหาบอส
The mobile unit will circle to the north of the main camp and attack from there.
เลย มา มาให้ตกลงมาเนี่ยมาแน่แน่แน่ลูกเล่นเยอะเนี่ยเราเนี่ย แน่ลูกเล่นเยอะลูกเล่นเยอะ
And what exactly will you
มันปล่อยมันไม่ได้แล้วนะอย่างนี้มันปล่อยมันไม่ได้
Seal before me.
ผมบอกแล้วมันปล่อยมันไม่ ได้
I'm taking the south. Do you have a problem with that?
แน่แน่แน่ไอ้สัตว์คนจะบินตามพี่ตูนก็ไม่ให้กูบินนั่นเหรอยู
I'll keep an eye on how you two go from back here.
แน่ไอสัตว์นี่มันลูกเล่นเยอะเหรอไปไหนไอ้กาก
I'm very much looking forward to seeing what new heights of cruelty you can reach.
มาดิกากมาดิกาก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 เอาหัวลูกน้องแม่งทั้งหมดเลยโอ้ยเอ้ยเชี่ยมกูโดดแล้วมันยังโดนโหบั๊กเกมกวนตีนมากอะ
Fools! Do you not see that you follow a demon?
โอ้ ห้องอ่ะอูเนี่ยอูเนี่ย ซีดอุยซีดอุยอ่ะ
Oh, you shall be judged.
Out of my way, you relic.
ซีด อุยกูบอกแล้วมึง
Why do they even bother?
ได้ซีดอุยพูดแล้ว ไม่รู้จักฟัง
I have some catching up to do.
บอกแล้วอย่ามาแหย่มกับกู
Serpents everywhere I turn! Oh, is this the end for the way of peace?
อะไร ทำหน้าเศร้าเหมือนหมาป่วยแก ควายเล่นใครมาเล่นมาเล่นกับ Follow M Gamer Channel นะ <laughs>
Move north and obliterate anyone you see.
The enemy approaches. We must join up with our mobile unit and fight back.
มาอะไรมายงมายิงบัดเล่นแม่ง
It damages my pride as a warrior to fight for one such as Orochi.
เปิดแม่ง ไม้ สัตว์มา อุ้ย มากันดีกว่าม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 าไอ้ควายกู ถิ่นมึงมากู
Forget your pride.
เนี่ย
For now, you must focus on the enemy that faces you.
กูมีสเต็ปมาจากมอน เบดเว้ย
Bring it on!
ปลายสวอดนี่กูยิงปืนแม่นสุดละไอ้เหี้ย
The road's cleared up. I'm taking this chance to seize their camp.
รู้จัก ไหมสัตว์หนึ่งคนหนึ่งแม็ก กูรู้สึกกูจะเล่นตามพอๆกับพี่เอก ยังไงไม่รู้นะ
Mitsunari.
ตามสไนเปอร์เอก
He used us as bait to distract the enemy while he sneaked in.
หนึ่งคนต่อหนึ่ง แม็กอืม คตินี้
I won't lose a second time!
เด็ดมาก นะยุคพี่เอกเลยนะ
Why do they even bother?
My Idol
I have witnessed the splendor of your might!
แพร่มอีกแล้วแพร่มอีกแล้ว
Their march north is a trap. They're after our main camp.
กูไม่น่าไปดันมึง เลยเฮีย
Which means that the southern garrison is where the real strength of their army lies.
แพร่ มมากที่หายเลย กวยกวยเลยยูหยูอุ้ยยูหยูยูหยูชูชูมันชื่อชูชูป่าวะรองเท้ารองเท้าชูชูอืม ชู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 กูตบ
The enemy should have passed by
ไขมันรั่วเลยก่อนไขมันรั่ว เลยทีเดียว
Now is our chance to seize their main camp! Enough.
อือไงดื้อหนักดื้อหนักไอ้เหี้ยดื้อหนักใช่ไหมดื้อหนักดื้อหนักดื้อหนักหัวไขมันทะลุเลยมึงตายมึงยังยิ้มอีกเหรอแม่มึงเป็นคนที่โคตรอารมณ์ดี เลยรู้ตัวปะเนี่ย
Why do they even bother?
I have some catching up to do.
All right, people, are you ready to have some real fun?
ถามพ่อมึงดูว่ากูพร้อมสนุกหรือยังเอาไปเปิดประเดิมเอาไปแดกก่อนเลยแม่ ง
Hang on! Isn't that Cao Pi?
อืมอืมฝากฝากระเบิดไว้ให้พ่อมึงด้วยอ้าวทำอะไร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 เคี่ยนหลังแบบเย็นเลย
I have witnessed the splendor of your might!
ไก่พะโล้กู อะไรทำอะไรอะไรอ่ะโอ้ย
Why do they even bother?
กูเริ่มทำอะไรมึงเจอกูแน่เอากดลูกน้องแม่งก่อนเลยเยอะสัตว์แม่งไม่ จบแม่งไม่
I have witnessed the splendor of your might!
จบ มึงไม่จบใช่ไหม
There's nothing else for it!
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Why do they even bother?
เปิดประตูให้กูหนึ่งสองสามจะเปิดไม่เปิด
I have some catching up to do.
ไม่เปิดกู ยิงตีกอล์ฟ ไอสัตว์พวกนี้เกะกะจริงๆเลยเอาไปกินไป
We don't need ropes for him.
น้ำแข็งใส ช่วงนี้ร้อน
Just find him something to eat and he'll be happy.
โยโยโหโหฉันหลง โอมประตูเมืองจงเปิด เยี่ย
Damn! I really wanted to sock Cao Pi right in the face one time!
ดีเลย มาเนี่ย กูจะ เข้าไปบู๊กับ หัวหน้ามึง เฮ้ย มาดิ
Your father would never have let Wei fall apart like this if he were alive!
ฟันขา ม้ามันไหมเนี่ยกู อะไรมึงมึงฮึกเหิมฮึกเหิมฮึกเหิมฮึก เหิมฮึกฮึก
The men of Wei have lost none of their spirit, I see.
ฮึกเหิมเหรอ นี่ไม่นี่บอสอะบอสอะบอสมานี่ เอาไอสัตว์เล่นหลุยอย่างงี้แม่งไม่หนุกเลยมึงนะ
Damn! I hate backing out!
พ่อแม่ สอนให้หลุย อืมอืมเด็กดื้อถูก เด็กดื้อต้องไม่ถูกตีครับ เด็กดีต้อง
Why do they even bother?
ตืบคติกู
I have witnessed the splendor of your might.
สู้ชีวิตมึงเล่นน้ำแข็งอะเนี่ย มึงธาตุไฟไม่ใช่เหรอ อ๋อ เล่นหลุยอย่างงี้ไม่หนุกนะ
Ooh,
เอาน้ำแข็งใสไป
I can hardly bear the excitement.
กิน อร่อยไหมล่ะน้ำแข็งใสกู นี่ไงตายเลยมึง
Wipe them all out,
เขารู้ว่าลมถึงยืน อะ
down to the very last one of those vermin.
ยึดม้า โอ้โห ม้าสวยๆ เหมาะกับกู ไปไปไป กลับบ้านไป ไปไป ไปกลับบ้านไปหมด
Why do they even bother?
ปล่อยพลังเล่นไม่มีอะไรทำ เป็นไงล่ะ จบแบบสวยๆ อ่าโอ้โห frame rate ตกทำเหี้ยเนี่ย โอเคครับ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ขอบคุณครับ ที่ติดตามชมและคลิกเข้ามาชมคลิปของผม อ่า ขอบคุณมากนะครับ Thank you, see you, goodbye.